จากการใช้งานเกินแรงของรถไถคันนี้ ทำให้เพลาส่งกำลังตัวนี้ขาด จึงเปลี่ยนใหม่ จากเดิมมีลูกปืนตุ๊กตายึดไว้สองจุด จึงเพิ่มลูกปืนตุ๊กตาเข้าไปอีกหนึ่งตัว รวมเป็นสามตัวเพื่อความมั่นคงแข็งแรง จากนั้นก็นำไปใช้งานตามปกติ จนเสร็จภารกิจ การไถนา จึงได้ถอดผานหัวหมูออก แล้วใส่กระบะบรรทุกดินเข้าไปแทน ในการใช้รถดันดิน ถ้าหากเราไม่มีน้ำหนักถ่วงที่ผานหลัง จะทำให้รถไม่มีแรงกระกุยดิน เพื่อดันดินไปข้างหน้า นี่คือปัญหาที่พบจากการทำงานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา จึงถอดผานหัวหมูออก แล้วนำกระบะบรรทุกดิน มาใส่เข้าไปแทน จากนั้นก็ขนดินขึ้นไปใส่ ให้มีน้ำหนักที่มากพอ จึงทำให้รถ สามารถดันดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานได้ดีกว่าเดิมมากเลย แป๊บเดียว การดันดิน ปรับพื้นที่ ทำทางเข้าเถียงนาก็เสร็จเรียบร้อย ด้วยกำลังของ รถไถเล็ก ที่ดัดแปลงมาจากรถไถเดินตาม นี่ก็เป็น ทรัพยากร ที่เรามีอยู่ นำมาพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้สามารถใช้งานได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจครับ